อ่ะสวัสดีนะครับผม เอาเป็นไง
หล่นมาทางทลายก๊อก
โอเคนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ จะพามาดูนะครับ ไอ้เครื่องสิงห์ผยองนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวลองหมุนที่เจ้าของก็บอกว่าหมุนมันเป็นยังไง อยากจะดูอาการหน่อย อ่ะนี่นะครับ เอาฮึบเดียวให้ติดเลยเด้อ
ถ่ายน้ำเครื่องไปแล้ว
ฮะ
ถ่ายน้ำมันเครื่อง
ไปเถอะไม่เป็นไรน้ำมันเครื่องไม่ใช่ปัญหาน้องทำใหม่อยู่แล้ว ได้ไหม อ่ะเดี๋ยวเร่งให้ เอา โอ้โห ฟังเสียงดูนะครับน่าจะเรียบร้อยวาล์วรั่วนะครับ แล้วก็ เสียงมันออกหม้อกรองเลยนะครับแล้วก็ เจ้าของสั่งไว้ว่านะครับก็ อยากให้ได้แท้ทุกอย่างเลยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องลองหาดูก่อนนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะมีนะครับของแท้นะครับ ก็เดี๋ยวจะรื้อนะครับรื้อเลยนะครับแต่ว่าลูกปืนเขาบอกว่าเงียบดีนะครับลูกปืนไม่น่าเปลี่ยนนะครับ ก็เดี๋ยวให้ช่างต่อรื้อเลยนะครับแล้วก็จะมาดูภายในกันนะครับว่าอะไรที่มันไม่ดีก็จะเปลี่ยนเลยแต่ที่ปั๊มหัวฉีดนะครับดีนะครับใช้ได้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาต รื้อแป๊บหนึ่งนะครับผม นะครับก็สำหรับสิงห์ผยองนะครับตัวนี้นะครับ ก็ใส่ลูกสูบไปแล้วนะครับ อันนี้เป็น ปอกลูกแหวนแท้นะครับ แล้วก็ ก๊อกน้ำมันก็เยิ้ม น่าจะเยิ้มสายหรือเปล่าเนี่ย พวกปั๊มหัวฉีดรู้สึกว่าจะดีนะครับออสดีอะไรดีนะครับก็เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวปล่อยไปก่อนนะครับ อันนี้ยังไม่ต้องอะไรมากนะครับ ก็ที่แน่ๆเลยคือบ่าวาล์วนะครับรั่วแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ มันผุนะครับนี่ วาล์วมันผุแล้วก็มันอาจจะเป็นตามดนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปตีใหม่นะครับวาล์วนะครับ แล้วก็ลูกสูบแท้นะครับเดี๋ยวมาดูสิเป็นไง แหวนแท้ A10 นะครับ มีชุดประเก็นให้นะครับ ก็สลักลูกสูบ โอเคนะครับก็เดี๋ยวจะเริ่มประกอบเลยนะครับผม นะครับ ก็ นี่นะครับวาล์วนะครับ วาล์วใหม่นะครับวาล์วใหม่แต่ใช้บ่าเดิมใช้ล้างเอานะครับเพราะว่าบ่ามันยังดีนะครับยังไม่จมเลยนะครับนี่นะครับ แต่ฝาสูบดูแล้วจะแย่นะครับ ต้องเสี่ยงดูนะครับว่ามันจะรั่วหรือเปล่านะครับ อ่ะเดี๋ยวลองเลยใส่ได้เลย ไหนมันมีรูอะไรตรงไหนที่ว่าบอก
กับ หนัง
กลับด้าน เดี๋ยวขออนุญาตประกอบแป๊บนึงครับผม นะครับเดี๋ยวมาดูสิงห์ผยองนะครับตอนนี้ โอ้โหฝามะนาวใส่ต้องเปลี่ยนใหม่ แข็งโกรกเลย แล้วก็กรองนี่ครับใส่กรองใหม่ใส่ไปก่อน นะครับ เป็นไงน้อง
ติง
ใส่ยัง ลองนี่ ติดมือเปล่าวะเนี่ย โอ้
เดี๋ยวดูเช็ค
อะไร ทำไม มีน้ำมันยังน้ำมีแล้ว เกลือนั้นนี่ใส่ยัง
ยัง
ต้องใส่ก่อนนะเฮ้ย เดี๋ยวน้ำมันพุ่งพรวดเลยนะ
ดู น้ำมัน
มียัง มีน้ำมีอะไร โอเคใส่เลย เดี๋ยวเอาไอ้ตัวตรงนี้ขึ้นมาหน่อย
เหมือนกัน
ไอ้ เขาเรียกอะไรนะ
เรียงดัน
เกดังดันนั่นแหละ
เข้า
ได้ไหม ปิดถังไง
สาย
ปิดสายก็ออกไปก่อนก็ได้ ได้ไหม
เนาะ
โอ้ย
เที่ยง
เอามา ไปเอา หมุนไปก่อน เอาเฮ้ย วาล์วยันน่ะนะ ดูใหม่ดิ เนี่ยมันหมุนได้รอบเลยเนี่ย ฝาวาล์วยันน่ะดูดิ ต่างวาล์วยันเปล่า นี่13เนี่ย เดี๋ยวตั้งวาล์วแป๊บนึงก่อนนะครับ น่าจะมีอะไรยันข้างในนะครับเพราะว่าไม่ต้องยกวาล์วก็ยังหมุนได้นะครับ
ตั้งกันนะ
ต้องมีอะไรค้ำมันอยู่นะ
มารอกักไป
นะครับ ก็เดี๋ยว
รถเครื่องอ่ะที่มันมายืนรอลูกชายมันจะมาช่วยจับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นู่นไปนู่นแล้ว
ไม่เป็นไรเขาถอดอยู่คนนึงแล้ว
แต่มาเปลี่ยนแล้วเนี่ย
อ่ะ ก็จะเปลี่ยนลูกปั๊มหัวฉีดเอ้ยหัวฉีดไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนลูกปั๊มดูก่อนนะครับ รถมันมีปัญหานะครับคือเวลาติดแล้วสักแป๊บนึงเดี๋ยวมันดับเองแล้วก็เร่งค้างด้วยนะครับ เดี๋ยวนะปัญหาเยอะนะครับ ถ้าใครจะใช้รุ่นนี้นะครับบอกไว้เลยต้องมีตังค์นะครับคนไม่มีตังค์ใช้ไม่ได้นะครับ ถามว่าทำไมต้องมีตังค์นะครับเพราะว่ามันต้องซ่อมบ่อยนะครับ ถ้าอยากจบขายทิ้งนะครับรุ่นนี้นะครับไปใช้รุ่นที่ว่าทันสมัยพวกรุ่นใหม่ๆดีกว่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับผม นะครับก็เดี๋ยวมาดูปั๊มนะครับสิงห์ผยองนะครับ นี่นะครับ โรลเลอร์นะครับดูมันความสึกนะครับ ดูนะครับนี่นะครับเป็นร่องเลยนะครับกับเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่นะครับ ไปใช้ของแท้นะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมจะใช้ของยันม่านะครับ พวก TF นะครับเจ้าโลกเจ้าพลังนะครับใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็เข็มนะครับเข็มเร่งนะครับ นี่นะครับของแท้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลูกปั๊มนะครับปั๊มแท้นะครับ นี่นะครับสีลอกไปแล้วนะครับนี่นะครับมีกายันมาติดอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนแป๊บนึงนะครับผม นะครับก็มาดูนะครับวิธีการนะครับเช็คนะครับ ปั๊มนะครับสิงห์ผยองนะครับว่า น้ำมันเครื่องจะรั่วลงอ่างหรือไม่ลงอ่างนะครับ คือที่สาเหตุที่รั่วนะครับส่วนมากจะรั่วนี่นะครับนี่ คันเร่งทองเหลืองนะครับ ก็ใส่สายเลยนะครับเปิดน้ำมันมานะครับ ปล่อยเลยปล่อยสักพักหนึ่งนะครับถ้ารั่วมันจะซึมนะครับมันจะซึมตรงแกนนี่นะครับ อันนี้แกนลูกปั๊มนะครับ นี่ไม่ใช่ปัญหานะครับ ส่วนมากมันจะรั่วนี่นะครับ ก็เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับดูอาการนะครับ ผมติดแล้วนะครับที่แรกนะครับติดแล้วปกติอยู่ดีก็เดี๋ยวเร่งเดี๋ยวค้างนะครับคันเร่งนะครับ ตั้งยังไงก็ไม่หายนะครับ ผมก็เลยมาแกะดูนะครับในเกลียวทองเหลืองเนี่ยนะครับมันเขาเปลี่ยนโอลิงมานะครับ โอลิงมันเป็นโอลิงคูโบต้าสีส้มนะครับที่ว่าเราใช้ ใส่ตรงรูน้ำมันเครื่องนะครับพวกนี้นะครับ แหวนหนานะครับมันใหญ่นะครับคราวนี้มันฝืดนะครับมันอาจจะมีส่วนที่ว่า ตอนเวลาเราเบานะครับ คือเข็มน้ำมันมันอาจจะไม่เบาตามนะครับประมาณนี้นะครับหรือมันฝืด ข้างในเนี่ยในตัวเกลียวเนี่ยนะครับ ก็ผมก็เลยเอา O-ring อีกตัวหนึ่งใส่ไปแทนแต่ไม่ใช่ไปดูลิงตัวสีส้มเหมือนคูต้านะครับต้องใส่ให้เล็กกว่านั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเหลือลองดูว่ามันรั่วไหมนะครับถ้าไม่รั่วเดี๋ยวก็จะใส่เครื่องนะครับเราจะลองติดนะครับลองติดดูนะครับ ว่ามันใช้งานปกติหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ลองแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวตอนติดเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมาบอกวิธีนะครับการตั้งนะครับ การตั้งขากาวนาข้างในนะครับว่าเอาประมาณไหนดีนะครับ โอเคนะครับ นะครับ ก็ตอนนี้นะครับเครื่องตัวนี้นะครับก็มีปัญหาอีกแล้วนะครับ นี่ปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ จะดูนะครับ อันนี้ของใหม่นะครับจะดูนะครับ ก็น้ำมันเครื่องไม่ขึ้นนะครับ นี่นะครับใส่ไปแล้วนะไปลองเทสดูลองเขย่าดูนะครับนี่โอ้โห อลังการเหลือเกินนะครับคอนนะครับตัวนี้ต้องแน่นนะครับ ใครที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับต้องตีบูทใหม่นะครับ บูทปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับนี่นะครับ บูทตรงกลางนะครับรูมันนี่นะครับ นี่รอยเขาตีมาหดนึงแล้วนะครับ ก็ ยังไม่ใช้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะตีใหม่นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับขออนุญาตทำแป๊บหนึ่งนะครับผม นะครับ ตอนนี้ผมปิดฝาข้างแล้วนะครับก็บูทมีเนียมไอ้บูทไอ้นี่ก็ตีแล้วนะครับบูท เดี๋ยวนะครับดูของเก่าเขาตีมาจนเยินหมดแล้วนะครับนี่ ก็ต้องทำตามอย่างเดิมเข้าไปนะครับเพราะว่าพวกนี้มันตีจนหมิ่นจัดนะครับ ตีจนหมิ่นจัดจนมันเยะเนี่ยนะครับ ไอ้นี้ก็ใช้หลอดวาล์วยัดมานะครับนี่นะครับ ปกติผมจะใช้ทองเหลืองนะครับ ทองเหลืองมันจะไม่ค่อยกัดพวกไอ้เหล็กพวกนี้นะครับ ไอ้นี้เข้ามาอย่างนี้แล้วเราก็ต้องตามนั้นนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่แป๊บหนึ่งนะครับเนี่ยถ้าปั๊มดีเนี่ยมันต้องไม่คอนนะครับมันต้องแน่นเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับแต่ถ้าหลวมอย่างเมื่อกี้นี้คือเรียบร้อยนะครับทุกรุ่นนะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะรุ่นนี้นะครับ โอเคนะครับ นะครับ ก็ตอนนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะลองติดให้ดูนะครับ <coughs> แต่รุ่นนี้นะครับจะบอกไว้ก่อนนะครับแต่ฝาข้างมันไม่ดีนะครับ ที่ว่ามันจะเริ่มบางทีมันมีปัญหากันจริงๆก็คือฝาข้างนะครับ ที่ว่าน้ำมันเครื่องเวลาเครื่องร้อนนะครับหรือเร่งน้อยๆมันจะไม่ขึ้นนะครับ หมายถึงเกจแรงดันนะครับคราวนี้ ก็ใช้งานได้นะครับถึงเร่งแล้วขึ้นนะครับแต่ถ้าผ่อนแล้วลงนะครับ แต่ว่าน้ำมันมันยังออกอยู่นะครับรุ่นนี้นะครับ เพราะว่าเจอมาหลายตัวแล้วนะครับแบบนี้นะครับ ก็ ใช้งานได้เลยปกติไม่ต้องกลัวนะครับไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ เพราะว่าบางคันเนี่ยเกจแรงดันเนี่ยมันก็จะอุดมาใช้น็อตอุดมาเลยนะครับบางคันนะครับบางคันก็จะเป็นเกจแรงดันเหมือนปกติเหมือนเครื่องรุ่นใหม่เรานะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวจะลองติดให้ดูนะครับ ก็ ดูแล้วเหมือนมันยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ แต่เราก็แบบต้องใช้ไปประมาณนี้นะครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องเกจแรงดันก็ขึ้นไม่ดีนะครับ ตีบ่าบูทใหม่ก็ ดีกว่าเดิมหน่อยนะครับคือดีกว่าเดิมตรงที่ว่ามันยังเร่งแล้วขึ้นแต่ของเดิมมันไม่ขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลยเกจแรงดันนะครับ อันนี้ฝีมือช่างต๋องนะครับในทำเครื่องนะครับเนี่ย เป็นไงสุดยอดเลยช่าง ดูนะครับเดินเบานะครับ ไอ้นั่นในเกจแรงดันที่ผมบอกนะครับนี่นะครับ ก็คือนะครับ ฝานี่เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ แล้วก็ปั๊มน้ำมันเครื่องใหม่ แล้วก็ ตีบูท นะครับตีบูทปั๊มน้ำมันเครื่องใหม่นะครับ ดูผลที่ออกมานะครับนี่นะครับ ยังแดงเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวดูผมจะเร่งให้ดูนะครับ มาแล้วนะครับ ช่างต๋องบอกสูตร หน่อยนี่ว่าทำยังไงให้เครื่องมันเดินได้ขนาดนี้
จำสูตรไม่ได้
นะครับนี่นะครับ ไอ้ระบบตรงนี้นะครับมันไม่ได้อัดเข้าข้อเหมือนเครื่องรุ่นใหม่นะครับ มันจะใช้อัดเข้าไปที่ตัวเสื้อนะครับ ตัวเสื้อมันก็จะเจาะรูนิดๆเล็กๆไว้นะครับเพื่อให้พ่นลงไปหาข้อนะครับ ไม่รู้ระบบมันทำมายังไงของมันนะครับ นี่นะครับมันก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าน้ำมันเครื่องไม่ต้องกลัวนะครับไอเห็นโล่งๆอย่างนี้คือเกณฑ์แรงดันมัน ยังไงอะ คือรูน้ำมันที่เขาเจาะไว้นะครับเนี่ยมันพ่นไปหาข้อปุ๊บมันก็เหมือนเราปล่อยน้ำมันออกตรงๆเลยนะครับ มันไม่ได้เหมือนว่าเราอัดที่ข้อนะครับถ้าอัดเข้าข้อมันเครื่องรุ่นใหม่นะครับมันจะไม่ค่อยสูญเสียแรงดันมากเท่าไหร่นะครับ มันจะขึ้นดีกว่านี้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับใช้ได้นะครับอย่างนี้ไม่มีปัญหานะครับ ขอให้เร่งแล้วขึ้นเราถือว่าโอเคน้ำมันยังทำงานนะครับแต่ถ้าเร่งแล้วยังไม่ขึ้นอันนี้อันตรายนะครับ นี่นะครับก็โอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับ อยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ 087 312 7989 นะครับ แล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ